สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์เนาะสุดสัปดาห์นะครับเนาะก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับต่อเนื่องจากวันพุธที่ผ่านมานะครับวันพุธที่ผ่านมาเราเล่าถึงศัลยกรรมร่องจมูกเนาะก็สำหรับเด็กๆหนุ่มสาวคำถามคือร่องจมูกในผู้สูงอายุเนี่ยเราแก้ปัญหาแบบเดียวกับคนหนุ่มสาวหรือเปล่านะครับมาดูกันในรายละเอียดนะครับ ก็หัวข้อคือร่องจมูกในผู้สูงอายุเนี่ยรักษายังไงนะครับภาษาอังกฤษคือ NasolabialGroove Treatment in Elderly นะครับคือในผู้สูงอายุนะครับ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับกดทุกอย่างที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยเนาะ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองนี้เป็นสำคัญเลยนะครับเนาะ ก็มาเข้าใจก่อนนะครับ ร่องจมูกนะครับ NasolabialGroove นะครับ Naso ว่าจมูก labial ว่าปากร่องระหว่างจมูกกับปากคือร่องนี้ นะครับเราเรียกว่า smile line นะครับเนาะ เราเรียกว่า smile line เรียกว่าร่องจมูกนะครับเนาะทีนี้ที่ต้องสำคัญคือแพทย์หลายๆคนบางทีไม่รู้นะครับว่า nasolabial groove กับ nasolabial fold มันคนละที่กันนะครับ groove มันแปลว่าร่องนะครับ fold แปลว่ารอยนูนนะครับเนาะคำถามคือ เบอร์1กับเบอร์2อันไหนคือร่องจมูกครับ คำเฉลยก็คือ เบอร์2เนาะเบอร์2คือร่องจมูกเบอร์1สีแดงเนี่ยคือ nasolabial fold ซึ่งไม่ใช่ร่องจมูก สิ่งที่ผมเจอนะครับในการประกอบ งานด้านศัลยกรรมตกแต่งมานะครับคือหลายๆหมอนะครับโดยเฉพาะหมอที่ชอบฉีดฟิลเลอร์นะครับมักจะไปฉีดฟิลเลอร์ในตำแหน่งที่1คือตั้งใจแก้ร่องแก้มเนี่ยนะครับแต่ว่าไปฉีดตำแหน่งที่1ปัญหาคือเกิดอะไรขึ้นครับ fold เบอร์1ก็จะหนาขึ้นขณะที่ร่องเบอร์2ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับปรากฏว่าร่องชัดกว่าเดิมคนไข้ก็บ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยนะครับเนาะปัญหายาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การฉีดฟิลเลอร์การฉีด fat ก็ต้องรู้ตำแหน่งด้วยนะครับว่าตำแหน่งที่ไหนเป็นตำแหน่งที่ควรจะฉีด ตำแหน่งที่2คือตำแหน่งที่ควรจะฉีด คำถามก็ฉีดอย่างเดียวพอหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเฉลยตอนท้ายนะครับ งั้นสาเหตุของการเกิด nasolabial groove หรือร่องยิ้มตรงนี้นะครับร่องจมูกตรงนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คืออายุนะครับคนที่มีอายุทุกคนจะมีร่องนี้หมด นะครับจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เท่านั้นเองนะครับ2คือผิวหนังขาดความยืดหยุ่นเนาะก็จะตกมาตามแรงโน้มถ่วง ลงมาตามวัยก็เกิดร่องนี้ชัดขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็มี volume loss ของบริเวณใบหน้าโดยเฉพาะบริเวณแก้มนะครับแก้มที่ขาด volume ไปก็หย่อนคล้อยพร้อมกับข้อที่2ด้วยก็ยิ่งหย่อนคล้อยเกิดร่องที่ชัดเจน หรือแม้กระทั่งเบอร์4นะครับ genetic คือหลายๆคนเนี่ยมีร่องจมูกเนี่ยเร็วกว่าเวลาอันควรเพราะว่าพันธุกรรมเข้ามาแบบนี้นะครับก็จะมีร่องเร็ว อันที่5อาจจะเป็นคนที่ประกอบอาชีพที่อยู่ในแสงแดดมากๆนะครับทำให้ผิวหนังเสื่อมสภาพเร็วก็จะเกิดปัญหาเรื่องข้อที่2คือการหย่อนคล้อยของผิวหนังได้เร็วก็จะเกิดร่องจมูกได้ไวขึ้น หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆนะครับการสูบบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นสบู่ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่แบบ ควันแบบปกติหรือเป็นบุหรี่แบบน้ำนะครับที่เป็น บุหรี่ไฟฟ้านะครับก็มีปัญหาให้เกิดแบบเดียวกันได้ งั้นใครไม่อยากแก่เร็วนะครับบุหรี่ทุกรูปแบบก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ อ่ะมาดู treatment option บ้าง ก็แบ่งง่ายๆเพื่อความเข้าใจเนาะก็ 2 แบบคือ แบบผ่าตัดกับแบบไม่ผ่าตัดนะครับ เอาแบบไม่ผ่าตัดก่อนเนาะ ซึ่งในผู้สูงอายุอ่ะมันไม่ค่อยได้ผลหรอกครับเนาะอาจจะทำด้วยการฉีดฟิลเลอร์หรือเติมไขมัน ร่วมกับการทำ subcision นะครับ subcision บริเวณร่องแก้ม คือ หลักการคือเจาะรูเข้าไปนะครับ ตรงร่องแก้ม แล้วก็ตัดพังผืดที่มาเกาะที่ผิวหนังบนร่องแก้มนี่ออก แล้วก็เติมไขมันเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นไขมัน หรือจะเป็นฟิลเลอร์ก็ตามคำถามคือไอ้เส้นแนวตั้งเนี่ยที่มาเกาะตรงร่องแก้มนี่มันคืออะไร นะครับ ก็คือส่วนของ SMAS นั่นเอง SMAS คือ ผิวหนังพังผืดชั้นลึกแล้วครับที่ใช้ในการดึงหน้า คือเวลา พังผืดชั้นเนี้ยนะครับ มันจะมาลึกใช่ไหมฮะพอมาถึงบริเวณร่องแก้มเนี่ย มันจะเลี้ยวขึ้นมาเกาะที่ผิวหนัง เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงหน้าคนไข้ ผ่าตัดดึงหน้านะครับ อย่างเดียวเนาะ โดยที่ไม่ได้ไปคลายพังผืดตรงเนี้ยบางทีร่องแก้มมันอาจจะชัดขึ้นก็ได้ ก็อาจจะต้องมีการคลาย พังผืดพวกนี้ออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี้ย ในรายที่อายุมากและไม่ได้เป็นมากนะครับ แล้วก็ยังไม่กล้าผ่าตัดใหญ่เนาะ ก็อาจจะใช้การเติมไขมัน ร่วมกับการทำ subcision ก็ได้ หรือเติมฟิลเลอร์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น surgical การผ่าตัดเนี่ย ผมก็แนะนำเลยว่า ควรจะต้องดึงหน้าเนาะ ดึง set SMAS ขึ้นไปนะครับ ดึงให้ตัวผิวหนังที่หย่อนคล้อยเนี่ยตึงขึ้นไป นะครับ ร่วมกับการทำ subcision บริเวณร่องแก้มร่วมด้วยนะครับและอาจจะเติมไขมัน นะฟิลเลอร์ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ PRP หรือสเต็มเซลล์ ฉีดเข้าไปก็ทำให้ใบหน้านี่ดีขึ้นได้มาก ๆ เลย นะครับ มาดู case study กันนะครับ ว่าการดึงหน้าเนี่ยมันช่วยเรื่องร่อง จมูกได้ยังไงนะครับเนาะ ก็ผ่าตัดดึงหน้าก็ปกติเนาะคนไข้เด็กสมัยนี้ก็ไม่ต้องดมยาสลบแล้วนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเนาะส่วนใหญ่ก็ใช้ ยาชาเฉพาะที่นะครับ บวกกับยานอนหลับร่วมด้วยคนไข้ก็หลับสบายเนาะ ผ่าตัดแทบจะเลือดไม่ออกเลยนะครับเนาะ เนี่ยแล้วก็ดึง SMAS เนาะอย่างที่เห็นในภาพ อันนี้ก็เป็น SMAS นะครับเนาะ พอเราดึง SMAS มาทางนี้นะครับ ร่องแก้มมันก็จะดีขึ้นด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวจะขยับ SMAS ให้ดู ขยับไหมเอ่ยอ่ะ ดูนะครับแป๊บนึงเนาะ โอเควิดีโอไม่ขยับเนาะพอเราดึงแบบนี้ปั๊บนะครับ เราดึงแบบนี้เนาะตัวใบหน้ามันก็จะขยับเนาะร่องแก้มนี้มันก็จะดีขึ้นชัดเจนนะครับ ขอโทษด้วยวิดีโอมันไม่ขยับเนาะ ขยับไม่เอ่ย ปึ้ง โอเค ขยับแล้วเนาะเนี่ยเวลาเราดึงผิวหนังออกมานะครับเนาะ ผิวหนังดึง SMAS มาด้านหลังนะครับร่องแก้มมันก็จะหายไปด้วยนะครับ เอาให้เห็นชัดๆดีกว่าปึ้งในลายนี้เนาะ ร่องจมูกชัดเจนเห็นไหมฮะ มีร่องน้ำลายด้วยนะที่เรียก marionette line หลังจากดึงหน้าประมาณสักอาทิตย์เดียวนั่นเอง เหนียงเหนิงหายหมดเลยนะครับร่องแก้ม นะครับร่องจมูกนะครับร่องบริเวณริมฝีปากหรือ marionette line ก็ดีขึ้นมากๆเลย เช่นกัน นะครับสรุปสั้นๆ คือในผู้สูงอายุมีร่องแก้มร่องจมูกอยู่แล้วนะครับเนาะวิธีที่ช่วยได้นะครับที่ตรงจุดที่สุดก็คือการดึงหน้า นะครับร่วมกับการทำ Subcision บริเวณร่องจมูกนะครับอาจจะฉีดไขมันเสริมเข้าไปช่วยร่วมด้วย ส่วนในรายที่เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันแต่ว่ายังไม่กล้าทำใหญ่แล้วก็อาการยังไม่ได้เยอะมาก อาจจะแก้ปัญหาเบื้องต้นแบบเด็กๆหนุ่มๆสาวก็ได้นะครับ อาจจะฉีดฟิลเลอร์เข้าไป นะครับหรืออาจจะฉีดไขมันเข้าไปร่วมกับการทำ Subcision ผลที่ได้ก็จะดีพอสมควร นะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะก็สุดท้ายนะครับก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100%ไว้ในหัวใจผู้เลือกนะครับ 1 ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ